เอออยู่นี่ โอ้
ถ่ายแล้วเริ่มถ่ายแล้วมา
อืม
เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ถ่ายเลยเหรอเนี่ย
อืม
มาเอาใหม่ทีนึง
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เออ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 เก่ง โอ้อ่ะอ่ะเอามาเงี้ย ว่ายน้ำมาเงี้ยอ่ะอ่ะว่ายน้ำว่ายน้ำอ่ะเอออ่ะ เอ๊ะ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 โอ้ไม่อยากว่ายแล้วลูกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอ๊ะโอ้ เก่งเก่ง ยาเย็นเย็นนะลูก เออ มา ว่ายว่าย ว่ายน้ำมา อืม เออเก่ง โอ้ เออ เออ อืมอืม โอ้โอ้โอ้หนาวหนาว อืม
ถ่ายยังไม่เสร็จนะ
อืม
เอายัง
หายังอ่ะ
ถ่ายแล้วเนี่ยกำลังถ่ายอยู่เลยเนี่ย
เออ เออ โอ้ อยู่นี่อยู่นี่มาม่าอยู่นี่อ่ะ อ่ะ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 ว่ายอ่ะเออเออ เออโอ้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 
คิดว่าพี่อยู่ใต้น้ำเหรอ
อืม
ตีขาตีลูกตีขาตีขา
เอ ตีขาตีขาเออ โอ้ โอ้ โอ้ไม่เอาอ่ะ
ถ่ายคลิปพอยังไปส้ม ไปส้มพอยัง พอยัง พี่ลงน้ำยังไม่ได้นะ
ไม่อ่ะ
ฮะ
มัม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 
เพราะว่าพี่ถือ iPad อยู่ดิถือแท็บเล็ตอยู่ดิ
ใช่ใช่ใช่โอ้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 อ่ะ อืม
พอนะ กดแล้วนะ
อืม เออ อาตีขา
โอ้ขาตีขาครับตีขาแล้วครับ
เออเก่ง อืม ไปมือจิ
พี่ลงน้ำยังไม่ได้นะ
ตีเออ
พี่เข้าใกล้ไม่ได้ไม่ต้องเข้าใกล้พี่หน่อย
ตีมือตีมือเออ ตีอ่ะตีมือเออตีมืออ่ะ เอออ่ะเอออ่ะ นะ ไม่ใช่ของกินนะลูกอ่ะเออเก่งอ่ะว่ะ
เออ ค่อยๆเข้าลงไปแล้วเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวแพทเจ๊
<laughs>